นั่นใช่โอ้ยปลาปลากันเร็วเร็วทำไปทำไป เร็วเร็วเร็ว ใช่ใช่ใช่ ทีมอะไรกู
แล้วบอมันมันมันคือนิ้วฮะนี่
มามามา อืมสวัสดีครับสวัสดี สองก๊อกแก่ครับวันนี้ มาทำการหาอยู่หากิน สไตล์นักรบอูกันดานะครับ
ผ่านผ่านยังก่อนผ่านซัก
ท่านซักครับ
ผ่านซักลักตรง
ท่านซักหลักตรง
ไปหาส่วนไปหาแต่ลักตรงเขา
นะวันนี้เราจะมายำมา ใช้มองได้แค่ปลานะครับ มาดูกันนะครับว่า
ใจได้แค่มองไปพุ่นแล้วพ่อ
ที่ยังนอนอยู่
ฮะ
น้ำมันเลิกป่ะครับ
เลิกปะ
อ๋อขี่นอนเลย
นี่เด้
โอ้สมพ่อเราให้อาวุธประกอบ กากไม่ใช่บ่ล่ะ
อะไรอะไรไปโดนอะไรไปโดนเขาเราฟังมัน
ใช่
มันเขาก็วาน
ใช้ดูสัก สักนี่วะ
ใช่มาดิมาดิ โอ้ยเมื่อกี้แล้วก็
เออ
มีอาจารย์ตั้มด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
โอ้
นี่ผลงานของเรา
ปลายังนี่
กระปู
ปลาดุกกับกระปู
ก็ลุกมาใส่เลย
จะไปอยู่บ้านหัวดอน
ปลาดุกปลาเข็ง
เน้นเน้นปูเน้นปูไม่เน้นปลา
อืม
เฮ้ย
กระปูเกาครับเอาวัตถุยางครับ
เอาเบอร์เสียงครับตอนนี้
ใส่แว่งตัวนี้อย่างนี้โอ้
ขาวครับ
ปลาขาวครับปลาขาว ตึงแห้งบ่นี่หรือปลาหรือมอง
ตึงแห ตึงแห
ใส่ทำนี้คน
มันมั่วเขากำลังยำอยู่นะ
อ๋อ
เซียน จำมองเข้าไปไทยเอ็มวีอันเดินดงของแนนได้อยู่
แก้ไหมแก้ไหมแก้ใส่กันไหม
นี่จะตัวซ้ำนี่เนาะ
ง่ายเลยวะ
จำนี่
ลงครับนะ พอแล้วยามแล้วครับ
มันสองด่านด้วยนะ สองด่าน
ต้องการบอก
จานรัดเลย
สองตรงสองตรง
ได้ไหนเขาไล่ไปคุณมาได้ปะ ฮะ
ได้ ต้องใส่เวลาแน่นะ ปลากำลัง
เป็นไพ่เป็นไพ่ใส่ใส่ใส่รัดไปเป็น
นี่แล้วเขาเลาะนี่เหรอ บอกไอ้พวกเขาลัดไปนี่ดีกว่า
ปากข้าง
ใส่หลายคน
นะ
ไปไป
ฮะ
ว่าเอาไปการน้ำฟังมาเลย
ฮะเออเราไปพุ่น
การน้ำฟังการน้ำฟัง
ปลาจะแดงจะไม่มี
ปลาปลาแสดงน้ำฟัง
คือตัดไปนี่
บ่ต้อง
ตัดนี้เลยนี่
ตัดไปนี่แล้วก็ตั้งกลับ
บ่ต้องตัดบ่ต้องตัดน้ำมันเลิก
เลาะฟังไม่เฉยดีกว่านะ
มา เริ่มทำการแสดงครับ
ขี่กระติก
ขี่ ขี่กระติกความนะครับเลย แถวอันอุกันดามันมีทะเลมันมีน้ำเนาะ หากินแบบมีน้ำครับมื้อนี้
เบิ่งกันเด้อว่าสิได้บ่
ลงทุนซื้อหม้อหาลอยครับ แต่ถ้าไปซื้อปลาตลาดนี้
เต็ม
ลงทุนถึงบ่หาร้อยปลาตลาดอีกร้อยกว่าบาท
<laughs> อิ่ม
เอ้ยเป็นจังซี่บ่
อ๋อดีได้ดีได้หนึ่งขึ้นหยงกันซะนะเจ๊ไหม
ตอนเดียว
ตอนเดียว ไหนรุดแล้วรุดแล้วไป
วิ่งเลย
ฮะ เฮ้ยเดี๋ยว
อ่า
ยังนี่
มันของมันของป้อมมันของป้อมปลดออกซะก่อน
โอ้ยวานแหจักแม่นอยู่เนี่ย
เกี่ยวออก ไล่
ต่อต่อ
ไล่ไป
ต่อเด้อนี่เด้อ
นั่น
มันสิของต่อเด้อ
นี่ไปไกลต่อเด้อ นะ
ต่อฮะ
โอ้ยถ้าสิงูเมาก็สิโคตรก็มูเว้ย
<laughs>
ฮะ
เอาแม่ เข้าเมือง
โอ้ยคือว่า
ไปไล่ไปไล่ไปนะ มาเบิ่งครับมันจะมานมามานครับวันนี้มาหากิน หากินไก่ครับ แถวบ้านเช่นจัง สิมานนึกสิลวงครับ กลุ่มข้ามองหาลอยบ่
ลุกบ่สิลุกบ่
<laughs> ซอยกันซอยกัน
ผมว่าไม่
ซักซักไปมุม เห็นยันยาในจังน้อยยังตึงเลยเด้อ ต้องไม่ต้องให้ตึงหลาย
มันจะลอยน้ำอยู่สิ
ลอยน้ำแล้วน้ำน้ำมันพัดเด้อ
น้ำพัดดิ
เอาไปเขาไปตึงดิเขาไม่มองมองไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวให้มันอันนี้ก่อนปล่อยมันอันนี้ก่อนข้ามแล้วบ่ฮะ
ไปใส่น้องเลย
เอาเลย ลึก
โอ้ไหลลงอ่ะ
ฮึบนี่ ข้าวบ่
เออป่า ป่าเนี่ยมีอยู่
ห้าวห้าว ฮะมันบ่ ปลาเหรียญน้ำ เห็นว่าตัวปลาเรียกถึงน้ำมัน
โอ้เก่งแม่บ่ท่านป่า
<laughs> จิ้ม
โอ้เก่ง
จิ้มแห้ว
นี่แม่บ่ท่านป่า
ท่านทีมันเอาแหงวาน
เดี๋ยวอันหุ่มยากก็จาน
มิด น้ำไหลที่ช่วงน้ำไหลเลย
อืม ปลามันแล่นขึ้น เพิ่บเพิ่บ เรียบร้อย
ล้วน
เรียบร้อย
หลักฐานอะไรอยู่บ่ คืออยู่บ่
คือต้องเช่นจัง ของห้าพัฒนายาม
มามันวะครับพี่น้องครับ ในยาของเส้นจังก่อนเนาะ
ยามของเช่นจัง เช่นจังยานปิงไป
<laughs> ปิงกัดตากเส้นจังไปแล้ว ขึ้นโคกไว้ว่าขาดเนาะ
ถอดใจเลยปิงกัดดา
อืม ครับ
เดี๋ยวคนพี่น้องเอ้ย
สีปิ่งไม่สีปนครับพี่น้องครับ น้ำเลิกอยู่ทั้งกลางอยู่ แต่มันบ่อนอยู่แถวนั้นยุงมาติดดิ
ฮะ น้ำเลิกอยู่ดิ ว้ายได้อยู่ดิ
เฮ้
เฮ้
ย
ย
ปลดปลดปลด นี่ปลายังอ่ะ
ปลาปลาขาว
ปลาขาวบ่ เนี่ยใส่กับลงไปซ้ำ
โอ้ย
โอ้ย โอ้ยตายแล้วมัน
เดี๋ยว กระติกข้ามไป โอ้ได้อยู่พี่น้อง เนี่ย
หัดทานหัดทำปีกเนาะ อ่ะมานะครับมานะครับ
เดี๋ยว ทำมันเลิก
สิบวัดไหนรุดมือจะเนาะ นี่ หนึ่งตัว
โอ้ไปแล้วถุงมา
ใช้ทรงไว้ใช้ทรงไว้
ฮะ
ยามมองจะได้บอดเนี่ยใส่ปลาไปน้ำมันนี่ไหม
เดี๋ยว มาขึ้นฟังมา
ยามมาจากก่อนยามมาจากก่อน ใส่หูทรงไว้นั่น
โอ้ได้อยู่
เอ้มาแล้วมาแล้ว มาอยู่สิน มา
กีฬา กีฬาเอาถุงมาใส่ปลาหน่อยเร็ว
เสียมาเบิ่งเบิ่ง
ฮะ
ปลาขาวบ่
เอาเห็นไหม
เอาเงินมาเลย จึ๊บนี่ นี่ครับ ปลาขาวปลาขาวบ้านเฮาปิ้งครับ ปิ้งนี่ก็ตำบักทั่วสุดยอดแล้วนี่ไม่ไหม้นี่ อืม อ่าหนึ่งตัว ผ่านไป ได้อีกแล้วครับได้อีกแล้วคนนะ โอ้
ไอ้ทีใหม่เด้อที่เนาะ
หมาอยู่หมาอยู่
ได้ทีมใหม่ได้ทีมใหม่
น้ำเอาลงเลย
มาครับมาครับตัวที่สองตามมานะครับ น้ำขึ้นแล้วมากก็มีมันตื่นฝนมันตื่นคนอยู่
กำลังกิน
อืม เนี่ยเนี่ยแรกเขาไปมากเนาะ <laughs> แต่พอส่งไว้
เอาตัวครับพี่น้อง
ปลายังไงเนาะ
ปลาขาวไง
หาทาน มาอีกแล้ว
โอ้
โอ้สองตัวซ้อนเลย โอ้มาทาน
เดี๋ยวทุ่งเที่ยวไปให้
ทุกเที่ยวไปให้มันจะเฮียอีก ส่องบ่คือล่ะ เออหวานหวานหวาน มาทาน
ฐานมาฐาน พอได้ปิ้งกินก็ตำบักทั่ว เอาไหน
เดี๋ยวกำลังไปเดี๋ยวสิเงี้ย แนวหรอก
บ่คือวะ
บ่ยางออกเพื่อตัวนี่ลัดลัดทางเลยวันนี้บ่มีปิงวะ
เนี่ยเป็นตัวนึงเลย
ปิงนี่
ว่าจู่โจมเนาะโอ้คือเดือด
ต้มหมดเลย
พูดติดพร้อมกันเลย
มัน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 เป็นครูเนาะเป็นมูเนาะ มาทานมา
ตัวซิมซ้ำนี่นะมันเบิ่งขึ้นมาหันนี่
เนาะทำไมล่ะ
สองโลพี่น้องเอ้ย
จะสู้สกิลมือนะว่าเจ้าของไหวนะบ่แม่น
ถ้ารุดนี่เป็นสิบแต้ม
คิดไปเอง
ฮะ ถ้ารุดนี่เป็นห้าแต้มดิ รุดตัวหนึ่ง
ถือว่าถือว่า <coughs> ถือว่าได้อยู่ถือว่าได้อยู่
มันเป็นเดือบ
<laughs>
ฮะ มันเป็นตัวใหญ่
คุยกันอยู่คนกับผู้เฒ่า รู้แล้วรู้แล้วนึกแห้งไหนนั่น นี่วะ
พอได้ปนอยู่ดิ
ปิ้งปิ้ง
อ้วนนี่ใส่อ้วนฮะ
ใช่ใช่
อยู่บ้านนั่นเช่นจางมามาปั่นผู้มันพามา
ปลาอย่างปลาอย่าง ปลาอย่างปลาอย่าง ปลาสูตรบ่ โอ้โหเนี่ยปลาสูตรวะ
บอลบ่สุดเนาะ เจอบอลบ่สุด
โอ้ยตาบอด เรียนตำเหียซื่อๆเลย
โอ้ยอย่าว่า
เนี่ยอะไรนั่น
โอ้ ได้ว่าสามเห็นป่ะ สาม
พี่น้อง
สามหรือสอง
นี่ เฮ้ย
เหนื่อยอยู่ดิ
มันก็แดนเนาะเห็น
ดังป่วยหน่อยเนาะ
อืมเดี๋ยว
หมดแดงอยู่หลังบ้านเขาก็มีได้ไร โอ้ไปไทย
ไปยี่ไทยไปยี่ไทย
ใช่ปะ
เคยไปอีไทยป่ะ
ไอ้ไทย
ไปยี่ไทย
อืมคือหลายปลาเลยวะ
เครื่องตัวเครื่องกิน
หอดอยู่ได้วัน
ทึบเว้ย
โอ้ถึงจำ คนเทียบ
เฮ้ยเขาโยมันมีมันหันหน้ามาตั้งนี้
ผมทำแล้วอยู่บ่เห็นมันบ่นี้
อืม
เห็นตาเนาะ เห็นตามันหันฮะ
เลิกว่า
เอาเบิ่งเฮ้ยวันนี้ได้บ่ฮะ
โอ้
ถึงตีนหรือบ่ตีนมันถึงนั่นหรือบ่
บ้านบ้านมาหอดที่บ้านเนี่ย
มันว่างดักหนา
ครับ เอาให้ดูคุยเนี่ย
เอาเบิ่งเอาเบิ่งเอาเบิ่งขึ้นมาเบิ่ง
โอ้ยมันเศร้าทีพ่อแนี่แม่เป็นยังคือตีแห้ง มันดิ้นอยู่บ่ ดิ้นเลยบ่ อ้าวบ่ดิ้นก็มีได้ดิ
เรียบร้อย เดียว
โอ้ย
ว่าจะเฝ้าห้าวขาไป
โอ้ยบาน
สีกเขาเอิ้นหยังก็
โอ้ย
สีกจอม
บานมาเป็นหี
จอมเด้ง
อ้าวมานบ่บัดนี้ขึ้นมาเบิ่ง
ถึงดินหรอบอก
โอ้หอนแล้วเนาะ
อืม
โอ้ยวานหีคือวานแตกวานบานครับแท้
บานปาน
จอมเด้ง
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
เกาะยังนอกบัดนี้พอ
โอ้ยกว่าปลาเครื่องไงวะจัน
เออแล้วก็ไง
คืออยู่เด้
นักแห้งบ่
ก้อนหินก้อนหิน
เห็นมันหลุดได้
โอ้ย
โอ้หลุด
ไม่ไงรุดบ่
หลุด หลุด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 
ตายบ่
จ้าคน
จักก็รุดได้เดียวนี่
โอ้ยตายตายละ
จักก็รุด
หลุดหมด
รุดล่ะ
มันรุดเลย
โอ
หลุดหลุด้หลุด
ยมันรู้ดีๆแม่
โอ้ยดี
โอ้ย
ของของหินมัน
ตาย โอ้ใส่ไว้นี่มีมีมีเปอร์เซ็นต์ได้เลยนี่นี่
แม่นปลามันจะเข่าฟังแล้ว
เออ ได้การได้ได้นี่
โอ้ปลาคอติดเฉยวะ
มาฐาน
เนอะ นี่จะแต้มอยู่ดอกเบิ่งเลย
นี่วะ พากำลังเขาฟัง
เนี่ย ถ้าติดแล้วก็หนีจักหน่อยนะโอ้นี่ตัวหนึ่งปลากระป๋อง ปลากระป๋องเท่ง
ขาบ
เออติดเฉย เฮ้ย
นี่นี่ เฮ้ย
เดี๋ยวล่วงอีกเดี๋ยวล่วงอีก
<laughs> มาทาน เฮ้ย เจ๋ว ไม่มาแรงมายางอยู่ฟ้ามา
ไปไหนดอกเฮาได้พักบุ้งแล้วฝากเทได้นี่
<laughs> อาทานโอ้เดี๋ยวพวกบุงมาตั้งนี่
เดี๋ยวผู้บุ้งครับ
อาทานนะ
สวยๆเลยครับนี่
ผัดไฟแดงเนาะ เดี๋ยวเลย
ไปผัดไฟแดงให้จะได้ลวกกินกับข้าวปุ้นเพิ่นมักข้าวปุ้น
อืม เนี่ยแม่นะ เดี๋ยวแรงมายามอีกทีนึง อาทานครับบรรยากาศดีแห้งนะครับเนาะอ่ะ สุดยอดครับผ่านอยู่ผ่านอยู่มาแรงสิละคือสิเป็นตะคืออยู่ อืม โอเคครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เช่นนี้ครับพี่น้องครับ ก็ได้เปลี่ยนก็สั่งมาทัวร์อยู่ครับ อืมฝนตกไหมครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีชีวิตครับพี่น้องครับ ไปก่อนบ๊ายบาย